ชาวเน็ตโฟกัสหน้าท้องนางร้ายลูกสอง ทักสนั่นมีน้องอีกคนหรือเปล่า เป็นคุณแม่ลูกสองที่ทั้งสวยทั้งแซ่บไม่ส่างเลยล่ะค่ะ สำหรับดาราสาวกระแต ศุภักษร ที่ล่าสุดก็เป็นประเด็นฮือฮาไม่น้อยนะคะ เมื่อได้นัดเจอกับเพื่อนซี้เนยโชติกา ปาร์ตี้กินเลี้ยงกันสนุกสนาน พร้อมกับทำคลิป cover เพลงเก่าสุดฮิต อย่างเพลงยอมตั้งแต่หน้าประตู แต่ก็ไม่วายโดนชาวเน็ตจับตามองกันสนั่นค่ะ หลังแอบเห็นหน้าท้องน้อยๆของสาวกระแต จึงอดถามไม่ได้ว่า แม่แต่มีน้องอีกคนหรือคะ งานนี้คุณแม่ลูกสองก็ไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดนานค่ะ เลยชี้แจงไขข้อข้องใจว่า กินเยอะมากค่ะ ว้า น่าเสียดายนะคะ นึกว่าจะได้เห็นน้องเล็กของบ้านเรืองสมบูรณ์ซะแล้ว แต่ที่แท้คุณแม่กระแตบอกว่า เป็นเพราะกินเยอะนั่นเองค่ะ